โอ้ย เผ็ด มาเด้อพี่น้อง มากินลาบกับยายดอก ว่าสิบ่อ้าง คิดอยากลาบหมู ไปเบิ่งบ้านไหนผู้คนเฮ็ดลาบ เดี๋ยวอยาก บ่มีน้ำให้ซด บ่อ้างก็บ่แม่นยายดอก ว่าไว้ล่ะ เจ้าก็เฮ็ดแซ่บอยู่แล้วล่ะ แซ่บอยู่เด้อ เอ้ย เอาพี่น้อง เราก็เฮ็ดแซ่บของเราอยู่ ถืกปากเราผู้เดียวเดี๋ยวเอาตักใส่ปากมันก็ถืกปากโลด <laughs> เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง ไปกินมากับเผ็ด ว่าสิเซากินเผ็ดแหม บักพริกมันแพง มันบ่ส่วงวะ แซ่บ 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 เอาล่ะสิกินผู้เดียวบัดนี้ เผ็ดอยู่ แซ่บอยู่ ว่าสิกินบ่นี่ก็อยากอาย เอาข้าวเหนียวใส่กันนะ นึ่งข้าวเหนียว เอาส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ยายดอกสิไปยาวดอก I love you.